เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crusher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็เป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน สิบสี่ ครับ แบบบ้านนี้นะครับ ก็เป็นแบบบ้านทรงเดินวนอีกแล้วนะครับ โอ้โห ตรงกลางนี่ยัดจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ มีหัวนกปราสาทแขนคุ้มกันครับ เข้าทางไหนก็ต้องเจอครับ ไม่หัวนกก็ปราสาทแขนครับ หัวนกแน่นอนครับ ต้องกันหลายชั้นหน่อยครับ ก็มีฮีโร่สี่ตัวเลยครับ กันหัวนกไว้ แล้วก็เครื่องเป่าลมครับ กันหัวนก แล้วก็ตรงนี้ครับนี่แอบซ่อนไว้อยู่ครับ เป็นกับดักพายุหมุนครับ คนชอบเข้าหัวนกครับ เอากับดักพายุหมุนล่อเขาไว้ครับ ไม่ใช่สิ ดัก เขาเรียกว่าดักครับ ดัก ดักเขาไว้ แล้วก็ใกล้ๆบ้านก็มีระเบิดต่างๆครับ นี่ครับ เสาลาวาหลายเส้น ทั้งบนทั้งล่างมีเครื่องยิงหินแล้วก็ป้อมปูครับสี่มุมเลย แบบบ้านนี้ก็เป็นแบบบ้านทรงเดินวนครับ ผมว่าเอามาใช้แล้วโหดแน่นอนครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าแบบบ้านนี้จะโหดกันสักแค่ไหน งั้นเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ สำหรับตาแรกนี้นะครับ ก็เป็นเนี่ยครับ โอ้โห ทหารเขาค่อนข้างจะหลากหลายเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสายบกนะครับ ยาใช้เป็นยาคลั่ง ยาแช่ ยาพิษ ยาเร่งครับ ทหารแขนค่อนข้างหลากหลายครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เริ่มมาครับ ตัดทางพร้อมกับเช็คลูกโป่งครับ ยาแช่แช่คือยิงหินครับ มังกรไฟฟ้าก็ต่อต่อไปครับ โอ้โห มันเอามาต่อเครื่องยิงหินนะครับ ต่อครับ ต่อต่อ เครื่องยิงหินก็ยิงช้า มังกรไฟฟ้าก็ยิงช้าครับ แต่มังกรไฟฟ้าของเขาแรงครับ ต่อต่อแป๊บเดียวก็พังแล้วครับ นี่ผมได้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย เอามังกรไฟฟ้ามาต่อเครื่องยิงหินเนี่ย ทุกทีนี่ส่วนใหญ่ผมจะใช้น้ำยาค้างคาวครับ โอเคครับ ด้านหนึ่งครับนี่ครับ ต่ออีกแล้วครับ ตัดทาง ควีนครับ เข้ามาแล้วครับ คนนี้ไม่เข้าหัวนกนะครับ นี่ครับ แล้วก็รถทอดส่งมาแล้วครับ โกเรมน้ำแข็งเข้ามาทหาร แน่นอนครับ ทหารแคนต้องออกมาต้อนรับครับ เขาเปิดคัมภีร์มาตะ สู้ทหารแคนครับ ลาวาผมจะเป็นตัวถ่วงครับ ไอ้พวกที่มันโจมตีบนฟ้าได้มันก็จะต้องมายิงลาวานะครับ เป็นตัวถ่วงให้ครับลาวา เนี่ยครับ พอแตกเสร็จก็โหดขึ้นอีกครับ โอเคครับรถทดสูงของแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งบ้านแล้วเสาลาวาหลายเส้นโดนแช่นะครับ เขามียาแช่อยู่สามขวดครับนี่ครับเข้ามาเจอเป็นไงล่ะเจอเสาลาวาระดมครับ แต่เขาก็มียาแช่ครับโอ้โหเรียกได้ว่าแลกกันเลยครับ เรามีเสาลาวา ทางนู้นเขาก็มียาแช่ครับ เหมือนจะตายกันนะครับคนที่เข้ามาที่บ้าน ตรงนี้ยังไงครับมีเยติพอหมดครับด้านบนมีวอร์เดนครับเอ้าคิงเอ้ยควีนตายไปแล้วครับ หัวนกยังไม่พังนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าทางหัวนก อ้าวเหลือแต่ยูนิคอร์นนะครับมาที่ด้านล่างดีกว่าเพราะทหารเหลือแต่ด้านล่างแล้วนะครับ เอ้าคิงครับ จะเก็บบ้านครับแต่มันไม่เข้าครับไปทางด้านไหนเนี่ยด้านข้างครับ ตู้มเข้ามาเจอระเบิดพอดีครับอย่าข้างเร่งครับ อย่าแช่เหลือขวดสุดท้ายแล้วครับ จะเก็บได้หรือไม่เก็บได้หรือเปล่าไม่เข้าบ้านเลย อย่าแช่ขวดสุดท้ายลงไปแล้วครับเอ้าเจอควีนเบี่ยงเบนความสนใจครับต้องไปยิงควีนครับ เอ้าอย่าแช่หมดแล้วครับตายครับรอยัลไม่เหลือ คิงกำลังจะไปตีควีนครับ เสียเวลานะครับ มีบ้านคอยโจมตีครับไม่รอดครับหัวนกยังไม่พังเลยหัวนกไม่พังนี่ เรียกว่าเล่นยากเลยครับ เอ้าหมดแล้วครับทหาร ตานี้เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับตอนนี้มาดูทหารสายอากาศกันบ้างครับเป็น สูตรอะไรอะไรครับเนี่ยเบก้าสแมช มังกรเหรอ อืมแปลกดีนะครับ สายบกกับสายอากาศ ยาเป็นไหวครับจัดการทลายกำแพงครับ ทั้งมังกรและมังกรไฟฟ้าครับเข้าทางด้านล่างครับ ตรงนี้เขา มาแล้วครับฮีโร่ครับยัดมาแล้วครับ มังกรไฟฟ้า เป็นตัวตัดทางครับพวกมังกรเป็นตัวตัดทางครับ โอเคครับทหารเข้ามาแล้วครับ ทหารแคนออกมาต้อนรับครับอยู่เฉยๆใครจะไปทนไหว มาครับมาครับ เหมือนจะออกข้างกันนะครับพวกที่เข้ามาคือมังกรครับ ตัวแตกครับลาวา ถ่วงเวลาได้ดีจริงๆครับเป็นตัวป่วนชั้นดีเลยครับลาวา มันไม่ได้เหมาะกับเอามาสู้ตรงๆครับมันเอามาป่วนถ่วงเวลาครับ ลาวาบางทีมันพอตัวแตกแล้วมันเก็บควีนได้ครับผมชอบจริงๆเลยเอาไว้เก็บควีนครับ เอ้าทหารตายหมดครับ เหลือแต่เปก้าครับควีนคิงอยู่ข้างนอก อ่าตรงนี้เอ้าไม่ใช่ควีนนี่ วอร์เดนครับ ควีนน่าจะตายไปนานแล้วนะ ข้างนอกมีคิงเอ้ยเปก้าครับผมพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย โอเคครับรถเจาะกำแพงนะครับ มาแล้วครับ เจาะเข้ามา เจาะเข้ามา จะถึงหรือไม่ มาเดี๋ยวๆอย่างนี้ อย่างนี้จะไปรอดได้อย่างไร อืม ไม่เหลือครับ อ้าว รถเปล่านี่ครับ ตอนนี้เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นบอลลูนจรวดนะครับ ไม่ค่อยจะเห็นคนใช้เลยครับ เป็นบอลลูนจรวด แล้วก็มีลาวามาด้วยครับ อาจจะเป็นสูตร บอลลูนจรวดลาวาก็ได้ครับ นางฟ้ามาครับ บอลลูนจรวดครับ พุ่งเข้าไปแล้วหนึ่งตัว ควีนมา ควีนวอล์ก อย่าค้างเร่ง ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางเข้าเข้ามาครับ เหมือนเขาจะตัดทางก่อนครับ เก็บด้านนี้ก็เลย คิงตัดทางด้านข้างครับ โอ้โห คิง เป็นคิงพิกเซลครับ นอนครับ นอนมาตัดทางครับ ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางข้างในครับไม่ออกข้างใดๆทั้งสิ้น มุ่งตรงอย่างเดียว ฐานแข่งกันบ้านครับ ลาวาเนี่ยผมเอามา จัดการควีนโดยเฉพาะเลยครับ มีลาวาทีไรควีนต้องงัด skill ทุกทีครับ ดูสิครับ ควีนตายครับ อืม เอาไว้จัดการควีนจริงๆครับ ลาวาเนี่ยครับ รอยัลมาครับ วอร์เดนตาม ทั้งลาวาทั้งกระดูกมาป่วนครับ มาป่วนเต็มไปหมดเลย ตัวเล็กตัวน้อย สีดาจอมถล่มครับ ตามมา ลาวาอีก รุนจรวดเป็นหน้ากระดานเลยครับ อย่าแช่ครับ จะแช่คู่ครับ โอ้โห แต่ เอ็กซ์โบ มันวางห่างกันครับ แช่คู่ไม่ได้นะครับ อย่าโลภครับ แช่อันเดียวก็พอ อย่าแช่แช่ไประยะครับ หัวยังอยู่ บ้านยังอยู่ ท่านแคนไปแล้ว เข้ามาตรงกลางนี่กับดักนะครับ ล่วงหมดครับ ตายตายล่วงล่วง ไม่เหลือ ท่านแคนที่ล่วงมาก็ตาย เหลือตัวเล็กตัวตัวเล็กตัวน้อยครับ ต้องคู่อย่างเดียวแล้ว หัวโลกยิง เรียบร้อยครับ พอหมดอีก อืม ไม่เหลือครับ ตอนนี้เขาเหลือทหารนักล่าค่าหัวตัวหนึ่งพอมดตัวซุปเปอร์ระเบิดตัว ข้างบนครับ ข้างบน ข้างบน เหลือพอมดกับซุปเปอร์ระเบิดแล้วครับ ต้องต่อเก็บเท่านั้นครับ เพื่อเอาหนึ่งดาว ตรงไหนครับ โอ้โห พอหมดเก็บครับ มาเก็บถังทองคำจะไปรอดเหรอครับ โอ้นกยังไม่พัง ลงทหารตรงไหนก็ไม่รอดครับ ซุปเปอร์ระเบิดตัวเดียวแล้วครับ ไม่ยังไงก็ต้องปล่อยทิ้งครับ หน้าที่มันคือเข้ามาระเบิดครับ ระเบิดกำแพงครับ ตุ้ม โอ้โห ถ้าขอคอยธนูพังนี่อาจจะได้หนึ่งดาวครับ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ดาวเลยครับ โอ้โห เขาตีผมไม่ได้ดาวเลยครับ ก็ตีไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแบบบ้าน สิบสี่ หลังนี้ครับ เท่าที่รับชมกันก็เห็นครับ แบบบ้านนี้มันเรียกว่าเหนียวจริงๆครับ โหดจริงๆครับ จะเข้ามาทางไหนก็กันอยู่ได้หมดครับ สายบกสายอากาศ เข้ามาตีก็วนไปครับ ออกนอกกัน ไม่ตัดทางให้ดีก็โอกาสเข้าบ้านเข้ายากครับ ถึงจะมาถึงบ้านแต่เราครับ เรามีกับดักเตรียมพร้อมต้อนรับไว้ครับ โอกาสที่จะตีบ้านได้ก็ยากยากครับ ต้องฝ่าพวกกับดักพวกนี้อีก แล้วก็ต้องไม่ให้ทหารบินวนหรือว่าเดินวนอีกครับ เป็นแบบบ้านที่ตีค่อนข้างยากเลยครับ ถ้าคนไม่รู้หลักหรือว่าตีมั่วนี่ยังไงก็ออกข้างหมดครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำแบบบ้านนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ เท่าที่ผมใช้ก็การสามดาวได้ดีครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบบ้านแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความคิดเห็นอะไรให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ